สวัสดีครับ ช่องอีสานลานดินครับผมสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทุกท่าน นะครับเมื่อนี้ ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปดอก แต่ว่ามันเป็นเกียรติ VIP นะครับ เป็น VIP เป็นลูกนกนะครับ เป็นน้องหวานเจี๊ยบครับ น้องหวานเจี๊ยบกับพออ่างครับสิอ่างบ่อ่างบ่รู้แต่ว่าจับออกเมื่อวานนี้ผูกขาเล่นแล้วครับ นกเพิ่ง3 เดือนนะครับ3 เดือนนิดๆนะครับผม ตัวนี้เป็นของอาจารย์ต้อมนะครับ ซุ่ม พ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ชาแนลนะครับ ของอาจารย์ต้อม มีสองกล้องครับตัวหนึ่งเป็นลูกสายจวดครับลูกพายุเป็นของอาจารย์นนท์ ตัวนี้ของอาจารย์ต้อมนะครับเนาะ จับตัวใดก่อนดีล่ะจับของอาจารย์นนท์ก่อนดีกว่า รถกับมาแล้วพี่น้อง รถกับโพ่เลงพ่อรถ กับ ผู้เอานกกับเอาวังสวยๆนี่เนาะ นะครับเป็น เดี๋ยวนะครับ งามตัว สู่คนนะครับ ลูกสายจวดชุดนี้สู่คน ลูก
ไงครับ
แม่นี่สู่คนครับ
ตัวแรกนะครับ นี่ อีสาน
ครับ
ลานดินนะครับนี่19ครับ
วงขายอีสานลานดิน19ครับตัวนี้ตีคนครับตัวนี้ตีคนครับผมอีสานลานดิน19ครับ บวกแม่สายคู่หลายครับพายุ สายจวดนะครับ
ไงครับ
โอ้ อย่าตีมาละห่วยคนดินี่ เป็นผู้เลี้ยงมึงนี่มึงตีกูแม่มันยังโอ้ขอโทษหลายๆนะครับ บอกคำหยาบ เบอร์ 18ครับตัวนี้
เก่าแล้ว
อีสานลานดิน18นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับเด้อ
ตัวนี้ยังไงครับ
ตัวผู้แม่สองกุกพอริ้วตันนะครับ บ่รู้ว่าสิรุ่นออกมาแบบไหน
อีสานลานดิน
ปลายคอกำลังขึ้นครับ2 เดือนนิดๆ
ครับ 18ครับ เห็นบ่เนาะ
ครับผมคู่สุดท้ายแล้วครับเหมือนแล้วครับต้องรอไม่เด้อผู้ใดผู้หลังก็เลย อดใจรออีกหน่อยนึงครับ อีกบ่โดนประมาณเดือนกว่าๆก็สิได้ดอกกันผู้ใดสิเอาสายจวด อดเอา นะครับ สายจวดสายคู่หลายเดี๋ยวอดเอาประมาณเดือนกว่านะเดือนครึ่งประมาณนี้แหละ ขอโทษขออภัยผู้อาจารย์ที่โทรมาสอบถามเราขอเวลาตัดสินใจนะครับเพราะว่า ผมบ่ได้ จงมาถามผู้นั้นผู้นี้นะครับเนาะเพิ่นผู้เพิ่นอยากได้ เขาก็ต้องให้เพิ่นได้สิบาเขากักเขาอย่างของนะครับ ขอกราบขอประทานอภัยหลายๆ ตัวนี้อาจารย์นนท์นะครับ
ตัวนี้18เนาะ
ลงกองเรียบร้อยครับสายจวดอาจารย์นนท์เด้อ ลงหนาโลตัสศรีมหาโพธิ์ครับปราจีนบุรีครับผม
18งามครับเสียบซอไหล ไว้เท่านี้ครับ
บาดนี้ของแท้ครับตัวนี้เกรด VIP แล้วครับนี่
สองสามเดือนครับ
จับผูขาวานนี่มื้อนี้เหียกสับคู่เหียกสับคู่เลยนกได้น้อยนึงไหม แม่เป็นนกสองกุกนะครับพอเป็นนกสองกุก ตัวนี้น่าจะเป็นสองกุกแหละครับขันนกเลี้ยวกัน เป็นนกเลี้ยวกันลูกบุญธรรมกันเลยเด้ออาจารย์ <laughs> โอ้เบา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  โอ้ตัวใหญ่ครับ กำเต็มมือครับพี่น้องกำหยะเลยครับเต็มมือ เต็มไม้เต็มมือ แบบนี้ประมาณ500 ซีซีอาจารย์ <laughs> อาจารย์ทุกท่านครับ500 ซีซีสิเต็มมือยังสิล่ะ เอาได้ครับ สายได้โอ้ผมผูกตะกั่วไอ้ไข่จิงจกธรรมดาแต่ผมว่ามันผมเอาไข่จิงจกก็สวยให้ นี่เด้ออาจารย์นนท์เด้อ โอ้ยอาจารย์ต้อมครับผม อาจารย์ต้อมซุ้มต้อมเอ้ยซุ้มพ่อน้องตาล นกเขาใหญ่ Channel นะครับเป็นช่องไม่เพิ่น ช่องเก่าเพิ่นนี่เป็นพ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ Channel นะครับช่องเพิ่นเขาบ่ได้ เพิ่นก็เลยเปิดช่องใหม่นะอาจารย์เนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้เพิ่นนำเนี่ย พ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ Channel ช่องเก่าครับ ช่องใหม่นี่ ซุ้มพ่อน้องตาล เป็นลูกโปรไฟล์เก่าเหรอครับเป็นลูก ครอบครัวเพิ่น เป็นคนละครอบครัว เพิ่นสิบ่ฮู้เลี้ยงดอก500 ซีซีมันหยัง <laughs> โอ้ยอัน เทียบก็จะมันเฮ็ดเสียนคนเนาะห้องเฝ้า รถโทรมาเร่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยรถโทรมาเร่งแล้วไปนอกนะ โอ้ก็จักสิว่าจังไดนะครับมัน พวกอาจารย์ที่ตัดสินใจเอาเพิ่นโทรมาผู้เอานี่ก็ เพิ่นก็บอกผมบางช่วง ผมก็ไปต้อนกอยู่นะครับก็รุ่นนกอยู่ รุ่นนกอยู่ว่าสิลงบ่ลงลงบ่ลงนี่แหละพี่น้อง ผลปรากฏเอาบ่ลงไต่ที่เอาล่ะ บ่ค่อยได้ กำขาดอกครับตะพัดบักหวานเจี๊ยบไปเนี่ย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ หรือบ่อยฟังครับตัวนี้เป็นนกฝึกครับกำลังเพิ่นอายุอ่อนอยู่เป็นน้องหวานเจี๊ยบเลยฝึกแต่เป็นนางกิ้งครับ ฝึกกิ้งไว้ครับบักภูผา บ่ต้องถามซื้อนะครับตัวนี้บ่แบ่งครับ <laughs> แต่ที่แบ่งกับแบ่งตัวพีมันครับผมกำลังฝึกอยู่เดี๋ยวกำลังเป็นอดใจรอเด้อผู้ใดสิเอาน้องหวานเจี๊ยบ ตัวนี้ผมว่าสิไว้แทน หวานเจี๊ยบครับตัวนี้ ผู้ผาครับผู้ผา เป็น หวานเย็น03ครับ ห่วงม่วง แล้วเหรอเนาะเหลือแต่เอาอาหารลง เอาจังสันเดี๋ยวผมเอาอาหารลงเดี๋ยวผมเฝ้าไปกันครับเดี๋ยวรถส่งไก่เพิ่นสิจม นะครับ เดี๋ยวขอบคุณหลายๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้ที่ โทรมาเดี๋ยวถึงใดถึงบ่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันไหมกันมีผมก็แบ่งเรื่อยๆนะครับผมบ่กักนะครับเนาะ ที่จงไว้แต่พวกพอพันธุ์พวกเดียงสีสายตัวนั่นแหละ เดี๋ยวจังใดจังว่ากันไหมครับผมคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ